เกิกกิตยา
ยินดีต้อนรับผู้ปกครองนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเกริกกิตยาอุปถัมภ์
นามนี้เลื่องลือมานาน สังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรสดใส
เข้าสู่การประชุมผู้ปกครอง ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบหก
โรงเรียนมีระเบียบควบคู่วินัย
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเกริกกิตยาอุปถัมภ์
ผู้ปกครองร่วมใจ ชุมชนร่วมพัฒนา
สังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชร อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมสามภาษา พร่ำสอนวิชา
บริหารงานโดย ดอกเตอร์รสลินเต็มปลื้ม
อังกฤษไทยจีนก้าวไกล
ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา
เทศบาลหนึ่งท่านสุทธิพรได้อุปถัมภ์ไว้
วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
เป็นตำนานให้
นายศิวะเกิดหลง
เชิดชูและควรกล่าวขาน
หัวหน้าฝ่ายงานวิชาการ
การกีฬาเด่น
นางวินตาจันรอด
เน้นผู้เรียนสำคัญ
หัวหน้าฝ่ายงานบุคคล นางสาวนพวรรณเพชรรัตน์
วิชาการนั้น
หัวหน้าฝ่ายงานบริหารทั่วไป
สัมพันธ์เศรษฐกิจพอเพียง
และนางณภัชนกทองมากรัตน์
อนุบาลและประถมใส่ใจชื่อเสียง
หัวหน้าฝ่ายงานงบประมาณ ตลอดจนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา
คุณธรรมพร้อมเพรียง สอนศิลป์เป็นพลเมืองด
ร่วมบริหารงาน
ี
และพัฒนานักเรียน โดยมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบหก คน ประกอบด้วย ผู้บริหาร หนึ่งคน
เกิกกิตยา
ครูผู้สอน สามสิบแปดคน
นามนี้เลื่องลือมานาน
บุคลากรสนับสนุนการสอนสามคน
สังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรสดใส
และนักการภารโรงสี่คน โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเกริกกิตยาอุปถัมภ์
โรงเรียนมีระเบียบควบคู่วินัย
จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ผู้ปกครองร่วมใจ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ชุมชนร่วมพัฒนา
ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
เอกลักษณ์
โดยเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล
โรงเรียนส่งเสริมสามภาษา
หนึ่ง ถึง สาม
พร่ำสอนวิชา
และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่
อังกฤษไทยจีนก้าวไกล
หนึ่งถึงหก โดยมีห้องเรียนจำนวน ยี่สิบหกห้องเรียน
เทศบาลหนึ่งท่านสุทธิพรได้อุปถัมภ์ไว้
ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบเก้าคน
เป็นตำนานให้
แบ่งออกเป็น
เชิดชูและควรกล่าวขาน
นักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้าคน
การกีฬาเด่น
และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา
เน้นผู้เรียนสำคัญ
จำนวน สามร้อยสี่สิบสี่คน
วิชาการนั้น
คำขวัญประจำโรงเรียน
สัมพันธ์เศรษฐกิจพอเพียง
รู้หน้าที่ มีน้ำใจใฝ่ศึกษา
อนุบาลและประถมใส่ใจชื่อเสียง
พึ่งพาตน วิสัยทัศน์โรงเรียน
คุณธรรมพร้อมเพรียง
มุ่งให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีความรู้สามภาษา
สอนศิลป์เป็นพลเมืองดี
มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความพร้อมด้านปัจจัยทางการศึกษา และบริหารการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมสามภาษา อัตลักษณ์โรงเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้สามภาษาอย่างพอเพียง
เกิกกิตยา
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเกริกกิตยาอุปถัมภ์
นามนี้เลื่องลือมานาน
จัดการศึกษาโดยเน้นให้มีทักษะทางด้านวิชาการ
สังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรสดใส
เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ อ่านออกเขียนได้คล่อง
โรงเรียนมีระเบียบควบคู่วินัย
มีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้แสดงออก
ผู้ปกครองร่วมใจ
นอกจากงานด้านวิชาการแล้ว
ชุมชนร่วมพัฒนา
ทางโรงเรียนยังได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะชีวิต
เอกลักษณ์
ทักษะอาชีพ
โรงเรียนส่งเสริมสามภาษา
เพื่อเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ
พร่ำสอนวิชา
และจำเป็นต่อการเรียนรู้
อังกฤษไทยจีนก้าวไกล
เป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพที่ดี การเรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติจริง
เทศบาลหนึ่งท่านสุพรได้อุปถัมภ์ไว้
เพื่อให้นักเรียนได้เลือก
เป็นตำนานให้
เรียนรู้ตามความสามารถ
เชิดชูและควรกล่าวขาน
ความชอบ และความถนัดของแต่ละบุคคล
การกีฬาเด่น เน้นผู้เรียนสำคัญ วิชาการนั้นสัมพันธ์เศรษฐกิจพอเพียง อนุบาลและประถมใส่ใจชื่อเสียง คุณธรรมพร้อมเพรียง สอนศิษย์เป็นพลเมืองดี
โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
กิต
ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม
ยา นามนี้เลื่องลือมานาน
โดยส่งเสริมทักษะการเรียนรู้
สังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรสดใส
พัฒนาจุดเน้น ด้านโรงเรียนส่งเสริมสามภาษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา
โรงเรียนมีระเบียบควบคู่วินัย
ให้นักเรียนเกิดความรู้ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ผู้ปกครองร่วมใจ
บนพื้นฐานความเป็นไทย
ชุมชนร่วมพัฒนา
ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมสามภาษา พร่ำสอนวิชา
ผลการจัดการศึกษารอบปีการศึกษา
อังกฤษไทยจีนก้าวไกล
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เทศบาลหนึ่งท่านสุพรได้อุปถัมภ์ไว้
มีผลสัมฤทธิ์ดังนี้ ผลคะแนนการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน
เป็นตำนานให้ เชิดชูและควรกล่าวขาน
อาร์ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
การกีฬาเด่น เน้นผู้เรียนสำคัญ
มีผลการทดสอบ
วิชาการนั้น
ระดับคะแนนค่าเฉลี่ยสูงขึ้น
สัมพันธ์เศรษฐกิจพอเพียง
บรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดไว้
อนุบาลและประถมใส่ใจชื่อเสียง
ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานผู้เรียนระดับชาติ
คุณธรรมพร้อมเพรียง สอนศิษย์เป็นพลเมืองด
เอ็นที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
ี
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการทดสอบสูงกว่าทุกระดับ บรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดไว้ คะแนนการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการทดสอบที่สูงขึ้น บรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษาตั้งไว้
ยา นามนี้เลื่องลือมานา น
การประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
สังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรสดใส
เกริกกิตยาอุปถัมภ์
โรงเรียนมีระเบียบควบคู่วินัย
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ผู้ปกครองรวมใจ
ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้
ชุมชนร่วมพัฒนา
มีผลการเรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไป
เอกลักษณ์
จำนวนร้อยละ
โรงเรียนส่งเสริมสามภาษา
หกสิบห้าจุดสามเก้า บรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดไว้
คำสอนวิชา อังกฤษไทยจีนก้าวไกล
ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์
เทศบาลหนึ่ง
อยู่ในเกณฑ์
ท่านสุทธิพรได้อุปถัมภ์ไว้
ระดับดีเยี่ยม ผลการประเมินการอ่าน
เป็นตำนานให้
คิด วิเคราะห์ และเขียนสื่อความ
เชิดชูและควรกล่าวขาน
อยู่ในเกณฑ์ระดับดีเยี่ยม
กีฬาเด่น เน้นผู้เรียนสำคัญ
จากการปฏิบัติงานโดยการร่วมแรงร่วมใจของผู้บริหารคณะครู
วิชาการนั้น สำคัญเศรษฐกิจพอเพียง
และนักเรียน จึงส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้
อนุบาลและประถมใส่ใจชื่อเสียง คุณธรรมพร้อมเพรียง
สถานศึกษาได้รับรางวัล
สอนศิษย์เป็นพลเมืองด
สถานศึกีษาพอเพียง มอบโดยกระทรวงศึกษาธิการ สถานศึกษาปลอดภัย มอบโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
เกิกกิต
ผู้บริหารได้รับรางวัล
ยา นามนี้เลื่องลือมานาน
ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช
สังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรสดใส
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูผู้สอนได้รับรางวัล
โรงเรียนมีระเบียบควบคุมวินัย
ครูดีเด่น ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ผู้ปกครองรวมใจ ชุมชนร่วมพัฒนา
ได้แก่ นายสมภพ ยศปัญญา นางณัฐีเทพพยุหะ
เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมสามภาษา
นางสาวอุไรรัตน์พลขันธ์
คำสอนวิชา
นางสาวนพวรรณเพชรรัตน์
อังกฤษไทยจีนก้าวไกล
ผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง
เทศบาลหนึ่ง ท่านสุทธิพรได้อุปถัมภ์ไว้
การแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชาติภาคเหนือ
เป็นตำนานให้
ได้แก่
เชิดชูและควรกล่าวขาน
นางสาวมุกการินตาไม นางสาวนพวรรณเพชรรัตน์
กีฬาเด่น
นางรัตนาพรเครือยา
เน้นผู้เรียนสำคัญ
ผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง
วิชาการนั้น สำคัญเศรษฐกิจพอเพียง
การแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬา
อนุบาลและประถมใส่ใจชื่อเสียง
มวยสากลสมัครเล่น ระดับชาติภาคเหนือ
คุณธรรมพร้อมเพรียง
ได้แก่ นางสาวมุกการินตาไม
สอนศิษย์เป็นพลเมืองด
นางวัชรีคุตี ตัน และนายอนุพงษ์ชาคำ นักเรียนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ เด็กชายณัฐวัฒน์วงศ์วังจันทร์ ได้รับโล่รางวัล เด็กและเยาวชนดีเด่น
กีฬาเด่น
เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ
เน้นผู้เรียนสำคัญ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
วิชาการนั้น
รางวัลระดับเหรียญทอง
สำคัญเศรษฐกิจพอเพียง
การต่อสมการคณิตศาสตร์
อนุบาลและประถมใส่ใจชื่อเสียง
เอแมท รุ่นประถมศึกษา รางวัลระดับเหรียญเงิน
คุณธรรมพร้อมเพรียง
การต่อสมการคณิตศาสตร์
สอนศิษย์เป็นพลเมืองด
เอแมท รุ่นประถมศึกีษา รางวัลระดับเหรียญทอง การต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคม รุ่นประถมศึกษา ในการแข่งขันมหกรรมเกมกีฬาเพื่อการศึกษา
เกิดกฤตยา นามนี้เลื่องลือมานา
ระดับประเทศณ จังหวัดตาก
น สังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชรสดใส
รางวัลระดับเหรียญเงิน การต่อเลขคำนวณคณิตศาสตร์ เอ แมท
โรงเรียนมีระเบียบควบคุมวินัย
รุ่นประถมศึกษา รางวัลระดับเหรียญทองแดง
ผู้ปกครองร่วมใจ
การต่อเลขคำนวณคณิตศาสตร์
ชุมชนร่วมพัฒนา
เอ แมท ระดับประถมศึกษา รางวัล
เอกลักษณ์
ระดับเหรียญทองแดง
โรงเรียนส่งเสริมสามภาษา
การแข่งขันซูโดกุ รุ่นประถมศึกษา
ทั้งสอนวิชา
ในการแข่งขัน
อังกฤษไทยจีนก้าวไกล
เอ็ดดูพอยท์ ทริปเปิลเกม
เทศบาลหนึ่งท่าน
ครอสเวิร์ดเกมเอ แมทคำคม
พอได้อุปถัมภ์ไว้
ชิงแชมป์ภาคเหนือ ณจังหวัดพิษณุโลก
เป็นตำนานให้เชิดชูและควรกล่าวขาน
รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันทักษะพื้นฐานด้านกีฬา
กีฬา เน้นผู้เรียนสำคัญ
มวยสากลสมัครเล่น ระดับชาติภาคเหนือ
วิชาการนั้น
ณจังหวัดน่าน
สัมพันธ์เศรษฐกิจพอเพียง อนุบาลและประถมใส่ใจชื่อเสียง
รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชาติภาคเหนือ
คุณธรรมพร้อมเพรียง
ณจังหวัดน่าน
สอนศิษย์เป็นพลเมืองดี